สี่เคล็ดลับให้พลังชีวิตคุณ มีเรื่องเจ๋งๆจะแชร์ เป็นบทสัมภาษณ์ของด็อกเตอร์ ดีปลัก โชปรา ท่านเป็นศาสตราจารย์นายแพทย์อายุรกรรม เป็นแพทย์ที่ใช้ เกี่ยวกับ การเยียวยา แบบองค์รวม รู้จัก กันในสาขา จิตวิญญาณ ท่านเขียนหนังสือ มาแล้ว เก้าสิบ เล่ม ทำงาน วิจัย เกี่ยวกับ สุขภาวะ ของมนุษย์ โดยใช้ วิทยาศาสตร์ผสมผสานกับจิตวิญญาณ ท่านได้พูดถึงเกี่ยวกับต่อมใต้สมองที่สร้างฮอร์โมนในร่างกายของมนุษย์ นะครับ ซึ่งเป็นสารเคมี ที่ เชื่อมโยง ไปยัง สิ่งต่างๆในร่างกาย สารเหล่านี้ ชื่อว่า นิวโรเปปไทด์ ก็คือ โมเลกุลของ อารมณ์ ซึ่งประกอบด้วย endorphin dopamine serotonin สารแห่งความสุข สารแห่งความรัก สารแห่งความผูกพัน สารเคมีเหล่านี้ เป็นตัว ควบคุม เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันของ ร่างกาย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ภูมิคุ้มกัน ก้าวร้าว มันจะทำให้ร่างกายเรานั้นเกิดภูมิแพ้ และถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้ามันมีการเสื่องซึม มันจะก่อให้เกิดการอักเสบหรือการติดเชื้อ แล้วก่อให้เกิดมะเร็งในร่างกายได้ สารเคมี ทั้งสามตัวนี้ หรือ เปปไทด์สามตัว เป็นตัวควบคุมภูมิคุ้มกันของ ร่างกาย ถ้าให้มัน มีประสิทธิภาพหรือ ทำให้มัน ได้ดี มันจะเชื่อมโยง ไปยัง ร่างกาย จิตใจ และก็จิตวิญญาณ ดังนั้นการที่เรา สร้างพลังให้กับชีวิตของเรานั้น นะครับ มีเคล็ดลับอยู่สี่อย่างก็คือ หนึ่ง เอ่อมีความสุขกับสิ่งที่ทำ ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ สอง เห็นคุณค่าในตัวของเราเอง สาม เอ่อ ไม่เปรียบเทียบเรากับคนอื่น และก็สี่ สุดท้ายก็คือ สิ่งไหนที่ทำแล้วมีพลัง ทำมันให้เยอะๆ คลิปนี้ บ๊ายบาย